วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่ง ถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี อธิบดีผู้พิพากษาภาคสาม แม่ทัพภาคที่สอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด กองทหารเกียรติยศ พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีและใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี โดยมีผู้ราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสาม ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม พร้อมด้วยข้าราชการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดเกาะแก้ว อำเภอเสนางคณิคม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตร ทรงกราบ ทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีลจบ แล้วทรงเปิดอุโบสถกลางน้ำ ทศมราชบพิตรปุณฑริกาคารสีมา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามอุโบสถกลางน้ำ แปลว่าอุโบสถอันเป็นเขตสังฆกรรม รูปทรงดุจดอกบัวบุญพริกประจำรัชกาลที่สิบ สร้างขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถหลังเดิมที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีสภาพทรุดโทรมและก่อสร้างแบบโบราณ ไม่มีการตอกเสาเข็มจึงทรุดตัวและหลังคาอุโบสถรั่วทำให้การประกอบศาสนกิจและการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์เกิดความลำบาก อีกทั้งกรมศิลปากรจะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ วัดเกาะแก้วจึงสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน เริ่มดำเนินการก่อสร้างเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเสร็จเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานระบบอุปกรณ์แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของวัด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังเจ็ดขั้นตอน ประกอบด้วยยาเม็ดที่หนึ่งและสองเป็นการท่องพระรัตนตรัยและการทักอารมณ์ ยาเม็ดที่สามและสี่ท่องธาตุกรรมฐานและพิจารณากายโดยให้จิตเห็นความจริงของกายสู่ความเป็นธาตุ ส่วนยาเม็ดที่ห้า หก และเจ็ดคือการท่องขันธ์ห้าพิจารณาอารมณ์ลงสู่ความเป็นขันธ์ห้าจนจิตเข้าใจความจริงของจิตเองและเข้าสู่หลักอริยสัจสี่อันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง ทั้งนี้ทรงพระดำเนินไปยังพลับพลาพิธีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก แล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเพื่อจัดสร้างอุโบสถกลางน้ำเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก วัดเกาะแก้วเดิมชื่อว่าวัดเกาะแก้วศรีวิไลสร้างขึ้นปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยการนำของนายเผาบัวพาเรืองและชาวบ้านหนองสามขาเพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับประกอบศาสนกิจของคณะสงฆ์และทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาและกิจกรรมของชุมชน รวมถึงเพื่อเป็นสถานศึกษาเล่าเรียนของคนในชุมชน โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดมีความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากมีการเปิดเป็นโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมและแผนกบาลีมีพระภิกษุเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันมีพระอธิการโจมขันธิโกเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษาหกรูป